20124พี่เดี๋ยวเข้าข้างไทยพาณิชย์นะเดี๋ยวเข้าข้างหลังไทยพาณิชย์จะมีที่จอดรถ
มันปั๊บมันเสียเลย
เขา พักอยู่ตรงไหน พักอยู่ตรงไหน
เนี่ยพี่เข้ามาตรง
บอก
พี่ครับ
ซอกไทยพาณิชย์อ่ะเข้าข้างหลังไทยพาณิชย์
พี่ครับ ผมขออนุญาตกล่าวโทษเอาผิดนายจ้างตามมาตรา 9ด้วยครับ
หรือพี่เดินมา
ข้างหลังตลาดบอกเข้าข้างไทยพาณิชย์อ่ะ
ไม่พี่เดินมาก็ได้ทางตรงมาเลยก็ได้อยู่
นายจ้างไปไหนแล้ววะ
ไปดูป้านั้นเรียกป้ามา
นายจ้างหนีไปแล้ว
ลูกเรากี้ลูกเราเปล่าเมื่อกี้
เนี่ยเดินเข้ามาในซอยแล้วก็ตรงเข้ามาเลย ถ้าขี่สะดวกก็ จอดตรงนั้นก็ได้พี่เข้าตรงนั้น เข้ามาตรง
น้อง ช่วยเฉยๆเขาน้องไม่สามารถทำงานหน้าร้านได้นะลูก นะแล้วน้องโดนพี่นำตำรวจจับ มาแล้วครั้งหนึ่งน้องกลับเข้ามาเนี่ยหลักฐานชัดเจนนะ
เข้าตลาดเลยพี่เดินเข้ามาในตลาดเลย เดินไปดูกัน
แต่นายจ้างหนีไปแล้วนะ
ยังไม่มีใคร
พี่เจี๊ยบ พอดีวันนี้ผมพาตำรวจบางบัวทองมาจับต่างด้าว ทำงานนอกเหนือสิทธิ์เป็นเคสเดิมที่เคยจับที่ตลาดบางบัวทองแต่วันนี้ย้ายมาเปิดที่ตลาดบางคูรัฐ แต่นี้ไอ้คนเนี้ยเพิ่งโดนจับไปยังไม่ถึงปีมากลับมาเปิดมาขายอีกแล้วพี่ จะให้พี่มาช่วยมายืนยันที่สภ.บางบัวทองให้หน่อยครับเพราะว่า มันโดนผลักดันเดียวครับผม อยู่งานใช่ไหม ไม่สะดวก
แล้วเราเป็นอะไร
ถ้างั้น
แล้วเราเป็นใคร
อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทางตำรวจเอาตัวไปก่อนแล้วก็พี่มาตรวจสอบเอกสารตอนเช้าได้ไหม
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ว่ากันตามหลักฐานนะมาซื้อของหรือมาขายของมันมีภาพอยู่นะอ่า โอเคซื้อของหรือขายของก็ว่ากันไปนะ
ได้ครับได้
อ่า
ได้ครับได้ครับ
เป็น
ได้ครับครับครับ
อันนี้ของเราใช่ไหม
ครับผมครับ ครับครับ
အပြင်ဘာလို့ထွက်သွားကြလဲဒီမှာတရားမှမရှိပဲဒီမှာလာပိတ်ထားတယ်ဒီမှာလည်းပြောလို့ဒီကလက်ထွက်တယ်နောက်ထွက်တဲ့ကျွန်တော်ဆောင်းတော့အဲ့ဒါတရားမှမရှိဘူးဒီမှာမိမပိတ်ထားတာ
พี่ครับขออนุญาตร่วมขอดูเอกสารด้วยครับผมชำนาญการครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ဒီမှာတိုက်
ผมโทรแจ้งตมให้แล้วนะครับ
ထောင်ကြတာမှန်တယ်အဲ့ဒါဒီမှာဘယ်သူမှမရှိမိမနဲ့ဒီမှာသူတို့ပိတ်ထားတယ်
สวัสดีครับพี่ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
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 เดี๋ยวผมขอบัตรประชาชนกับไปด้วย
ได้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 
เอาเป็นผู้ร่วมจับนะพี่
ใช่ร่วมจับครับ
เพราะว่าจะให้
เคสเนี้ยพี่จับไปแล้วคนหนึ่ง
อ๋อ
เคสของคนหนึ่งแล้วก็เนี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็พี่ขอแจ้งเพิ่มครั้งนี้ด้วยนะว่า ลักลอบนำเข้าสินค้าโดยไม่ผ่านด่านภาษีศุลกากร
เดี๋ยวไอ้ข้อหานี้เดี๋ยวพี่รบกวนนั่งกับร้อยเวรได้ไหมครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้แต่จับให้แต่ให้เข้ามาในอาณาจักรขายของแล้ว
อ่า
พี่
ระวังหนีไปหลังร้านนะ
อ่า
ระวังหนีไปหลังร้านนะ
ผมครับ
ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
ไปตามจับได้เลยหลบหนี
ผู้หญิงผู้ชายพี่
นี่ครับ
พี่บอกล็อกไว้ไอ้เราก็ยืนคุยตรงหน้าเดี๋ยว
เอามาให้ได้นะครับ ออกไหน เอาเลยพี่เดี๋ยวผมเฝ้าทางนี้ไป ผมวิ่งไม่ทันหรอก ตอนนี้ก็หลบหนีไปได้หลบหนีไปครับแต่ว่าตำรวจวิ่งไล่จับแล้ว ไม่มั่นใจว่าจะได้ตัวหรือเปล่าถ้าไม่ได้ตัวไงผมจะต้องเอานายจ้างไปนะครับ ก็จะต้องให้ตำรวจเชิญตัวนายจ้างไปนะครับในฐานให้ผู้ต้องหาหลบหนีซุกซ่อนผู้ต้องหาและนำพาผู้ต้องหาหลบหนีจากการจับกุมนะครับ ผมไปไม่ได้เพราะอุปกรณ์ผมมันเยอะนะครับ ผมไปไม่ได้อุปกรณ์เต็มตัวเลย อุปกรณ์ผมเต็มตัวนะครับร้านเดิมครับร้านนี้ ย้ายมาจากตลาดบางบัวทองนะครับย้ายมาจากตลาดบางบัวทอง แล้วก็ผมก็ว่าเอ๊ะมันหายไปไหน มาโผล่อยู่นี่ครับที่เดิม มาโผล่อยู่ที่นี่ครับ ครับเหมือนเดิมเลย สินค้าเป็นสินค้าลักลอบนำเข้ามานะครับ สินค้าลักลอบเข้ามาและจำหน่ายยาโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ จำหน่ายยาโดยไม่มีใบอนุญาต ประกอบโรคศิลป์นะครับตอนนี้จะต้องสืบหาเจ้าของก่อน นะครับ จำหน่ายยาโดยไม่มีอนุญาตประกอบโรคศิลป์นะครับ แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตประกอบการในการค้าเวชภัณฑ์ และไม่มีใบอนุญาตนำเข้าสินค้านะครับ ได้ไหม
เรื่องรถตู้คอนเทนเนอร์ ซื้อบ้านนี่ร้านค้าเนี่ยเปิดขายของจากพม่านะของเถื่อนไหม
ของเถื่อนนะครับ
ของเถื่อนว่ามันว่าเนี่ยร้านเนี้ย
ของเถื่อนทั้งหมดเลยลักลอบนำเข้ามา
ของชำจากพม่า ที่บางบัวทองก็เช่นกันนะครับพี่น้อง ที่บางบัวทองก็เช่นกันก็คือ ก็ขายของแบบนี้เหมือนกันขายของชำแบบนี้เหมือนกันแล้วก็พอเราเข้ามาปั๊บเนี่ยเจ้าของร้านไปก่อนนะครับแล้ว ก็คุยไปคุยมาพม่าตามมาทีหลังเนี่ยผัวไปก่อนพาลูกไปแล้วก็เมียออกทางประตูหลังไปนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ4 คน 4 ท่าน นะครับจับตัวไม่ได้ ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะยังไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวผมเอารถเข้าไป
ได้ไหม
ยังไม่เจอตัวพี่เดี๋ยวเราไปวนในหมู่บ้านก่อนเห็นวิ่งเข้าไปในซอยอยู่
ได้ครับ